ค่ะ วันนี้หมอยาฮากไม้สิพามาเตรียมอุปกรณ์ต้มน้ำมันว่านร้อยแปดค่ะสืบทอดภูมิปัญญาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นว่านค่ะ ว่านนอนตายาก อันนี้บ่แม่นว่านเป็นชะลูดค่ะบำรุงหัวใจ อันนี้แฝกหอมค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่านแฝกหอมก็ว่าได้เนาะค่ะเป็นว่านว่านหนึ่งคือกันว่านแฝกหอมนี่ค่ะบางคนอาจสิบ่รู้จักเนาะค่ะเนาะอาจสิได้ยินตั้งแต่ในอั่นในในตำนาน อันนี้ล่ะคือแฝกหอมค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของการใส่น้ำมันว่านร้อยแปดเฮาที่ผ่อนคลายบำรุงสมองบำรุงประสาทเวลาเราได้กินสิเฮ็ดให้รู้สึกสดชื่นค่ะลมเลือดลมก็สิก็สิแล่น อันนี้ หยังซิมใบเสลดพังพอนเนาะเสลดพังพอนตัวนี้ตัวเมีย ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของทาสิวทาแผล ทาขี้เข็บแมงงอดตอดปลาดุกปัก อสรพิษต่างๆเนาะค่ะเนาะ มันสิแก้พิษถอนพิษได้ อันนี้ก็ว่านไฟค่ะ ส่วนมากว่านว่านเฮาว่านไฟหนาดมอนค่ะ อันนี้เป็นใบค่ะ เป็นพวกจำพวกใบก็มาสับมาซอยให้มันละเอียดเนาะค่ะ อันนี้ไม่ไม่ใบใบเปาะปลาเปาะหอม ว่านไฟ ว่านหางช้าง ใบว่าน ข้นว่านจอด ตัวนี้ก็สิเป็นว่านที่ ที่เฮาสับซอยแล้ว มีดอกดอกมหาหงส์ ดอกมหาหงส์เฮาก็สิใส่อันนี้เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เว้าให้ฟังมีว่าน ว่านข้นว่านจอดว่านธาตุเอ็นเหลืองมาเหลืองมาทองขมิ้นก็สิมีขมิ้นขมิ้นขมิ้นอ้อยขมิ้นชัน ขมิ้นขาวผสมกันขมิ้นก็สิหลายขมิ้นเนาะค่ะใส่กัน ว่านม้าม้าขาวม้าม้าทองม้าเหลืองม้าขาวม้าห่อว่านไฟไฟว่านไฟใจดำว่านไฟ ไผ่เหลือง ว่านพญามือเหล็ก หลายว่านใส่กันว่านมหากำลังว่านมหาอุดมว่านเพชรเพชรน้อยเพชรใหญ่เปาะป่าเปาะบ้านเปาะน้อยเปาะใหญ่เนาะค่ะใส่กันหมดทุกว่านว่านทรหด ดอกกระเจียวป่า ว่านสอนหน้าลาย หลายว่าน อันนี้ก็เป็นเพียงบางบางส่วน อันนี้เป็น อันนี้เป็นเป็นว่านมหาหงส์ค่ะ ดอกของว่านว่านมหาหงส์เอาทั้งหัวทั้งดอกค่ะก็สิซอยแต่งกิน ใส่แล้วค่ะน้ำมันบักพร้าวสิเดือดแล้ว เราให้น้ำมันเดือดก่อนเราจังใส่ ใส่ที่เป็นว่านที่เป็นหัวว่านก่อนค่ะ แล้วพวกหัวว่านนี่เคี่ยวจนกรอบจนเหลืองจน สารที่เป็นยาจากว่านนี่ออกมาเบิดก่อน เฮาก็กรองเอาหัวว่านออกเฮาจั่งเอาใบเอาพวกจำพวกใบใส่ที่หลังค่ะ เพิ่นบอกว่าใบว่านนี่เนาะหน้าฝนนี่มันสิขึ้นใบ มันสิขึ้นใบ เพราะฉะนั้นเฮาต้มน้ำมันว่านเฮาก็ต้องเอาใบมันใส่น้ำค่ะ เอาใบแล้วก็เอาต้นใส่ ทั้งลำต้นทั้งหากเลย ในส่วนของว่านไฟก็สิแก้บวม ไฟไหม้น้ำร้อนลวก ค่ะ เป็นบวมเป็นปวด พวก ใบก็สิมีใบเอ็นอ่อน ใบดูกไซใบไข่เน่าเนาะค่ะบำรุงกระดูกเส้นเอ็นเฮาได้ไปนำกันพร้อม ที่มันที่ว่าอันอันนี้ก็เป็นต้นเนาะลำต้นนี่เฮาก็บ่ทิ่มอันนี้ อันนี้ลำต้นของของว่านว่านขิงป่าเนาะค่ะเนาะขิงแดงขิงเหลืองเฮาก็ใส่นำกัน ขิงพวกกระชายป่า ว่านขิงแห้ง ว่านขิงแห้งเฮาก็ใส่ ใส่เข้าไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเนาะ คาถาสิเฮาสิระลึกก็คือเฮาสวดคาถาระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาปู่หมอชีวกโกมารภัจ รวมพลังจิตพลังใจ สืบทอดภูมิปัญญาโบราณเฮาให้มันได้ให้มันมีความศักดิ์สิทธิ์ใจแล้วก็ให้มันเซาเจ็บเซาปวดเซาเคล็ดเซายอกนะคะเนาะ ปวดหลังปวดเอวปวดขา ปวดหัวปวดประสาทนะคะได้เบิดค่ะผ่อนคลาย สับหวานขิงแห้งทุบๆสักนะเออทุบๆทุบแล้วก็สับ อันนี้ว่านขิงแห้งเป็นว่านที่หายากค่ะว่านแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เฮาอันนี้เฮาอาจสิปวด ขารู้สึกชาตามมือจังซี่น่ะมันเป็นหยังจังบ่เซามันเป็นลมส่วนละเอียดเนาะ ภาษาสมัยใหม่เพิ่นก็สิว่าช่องว่างระหว่างร่างกายของเฮานี่ล่ะมันขัดมันติดคือปลายประสาทมันอักเสบประประมาณนี้ล่ะเลือดลมมันบ่รวงบ่แล่นเส้นลมมันบ่เสมอกัน อันนี้ว่านขิงแห้งเป็นว่านศักดิ์สิทธิ์เฮาก็ใส่กันเบิดทุกอย่างอะค่ะขิงแห้งขิงขิงบ้านขิงธรรมดาขิงใหญ่ขิงน้อยก็ใส่กันเบิดขิงทรายขิงแดงขิงเหลือง ว่านร่อนทอง ก็ใส่ กันให้มันครบร้อยแปดอย่างค่ะทั้งหวานทั้งสมุนไพร ครับ อันนี้เราใส่แล้วเราก็คนเพื่อบ่ให้ติดก้นหม้อนะถึงปกติมันมีว่านไฟมันก็สิบ่ติดดอกแล้วก็สิบ่ไหม้หม้ออีกพร้อมเราตั้งไว้เคี่ยวไว้สองมื้อสามมื้อมันก็บ่ไหม้หม้อค่ะเพราะมันมีว่านไฟ มันมีว่านไฟแล้วก็ว่านไฟใจดำแล้วก็ว่านพญามือเหล็กพวกนี้สิบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้ไฟไหม้หม้อนะคะ เราต้มจนแห้งจนกรอบขนาดใดมันก็สิบ่ไหม้ ค่ะสำหรับคลิปนี้หมอยาฮากไม้ก็ขอฝากไว้ เท่านี้เนาะค่ะแล้วก็สิมีตอนสองค่ะบัดต้มแล้วเนาะค่ะเนาะบัดบรรจุใส่ขวด นะคะเนาะ ก็สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้หมอยา ฮากไม้นำมาฝาก การต้มน้ำมันว่านร้อยแปดสวัสดีค่ะ